เพชรกล้าเกิด วันที่แปดธันวา นะคะปีเกิดคือสองพันห้าร้อย
สามสิบสอง
สามสิบสอง
เพราะสลับกับปีเกิดพี่
ตอนนี้ ใช่สามสิบสองนะพี่เดย์เกิดสองสามน้องเพชรก็เกิดสองห้าสามสองถ้ามีชีวิตอยู่ตอนนี้จะอายุ
อ่า อ่า
จะอายุเท่าไหร่ สามสิบเท่าไหร่
<laughs>
สามสิบเท่าไหร่
อ่าบวกลบคูณหารไปอ่าอ่า
สามสิบห้าใช่ไหมประมาณสามสิบห้าแต่น้องนะคะเกิดปีสามสองนะคะ แล้วเสียชีวิตปี สามเก้า นะใช่ไหมอายุเจ็ดขวบ
อืม
นะเกิดปีสามสองเสียชีวิตปีสามเก้าอายุเจ็ดขวบนะอันนี้บอกบอกเลขเฉยๆเกิดปีสามเกิดปีสามสองเสียปีสามเก้าอายุเจ็ดขวบเนาะถ้าจะเกิด อ่ามีชีวิตอยู่นะตอนนี้ก็อายุประมาณสามห้านะคะสามห้าทำไมต้องบอกด้วยเพราะว่าเดือนนี้เดือนเกิดน้องแล้ว ใช่ไหม
สามสิบหกสิ
สามสิบหก
เออ
เจบอกสามห้าคำนวณผิด
ถ้าปีเนี้ยสามสิบหก
ถ้าปีนี้อ่ะตั้งใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบแปดลบสองห้าสามสองอายุเท่าไหร่ ก็หกไงสามสิบหก
อืม
ใช่ไหมไม่ใช่สามห้าแล้วเกิดปี สามสองถ้ามีชีวิตอยู่ปัจจุบันนี้อายุสามหกนะคะถ้าเป็นมนุษย์นะนะคะแล้วก็ตายตอนอายุเก้าขวบคือตายปีตอนสามเก้านะสังเกตดูสามเก้ากับสามหก
อืม
นะอายุสามหกตายปีสามเก้าเสียมากี่ปีก็ไปคำนวณเองเสียปีสามเก้าอะเสียมากี่ปีแล้ววะ
อืม
นะคะเออนะคะ
เอาล่ะแล้วพูดเพื่ออะไร
อ่ะ
อ่าไม่รู้
ไม่รู้เผื่อมันจะมา
พูดเพื่ออะไรไม่รู้นะครับ
เผื่อมันจะมีเลขลิงก์อยู่ในปิงปอง
พูดเพื่ออะไรไม่รู้แต่ว่า
เพราะมันจะเป็นวันเดือนวันเกิดน้องพี่ก้าววันที่แปดธันวานี้แล้วไง
ครับ ก็ผมพี่เดชครับก็กินอิ่มนอนหลับนะครับนอนครบเจ็ดชั่วโมงนะครับแล้วเมื่อกี้ก็นอนก่อนแล้วเพื่อให้ตัวเองจะได้มีเรี่ยวมีแรงนะครับแล้วก็เป็นภาชนะที่ดีนะครับแล้วก็กินกินอย่างอิ่มหนำสำราญเต็มที่แล้วเมื่อ
ให้ออกมาเป็นปิงปองหกสามสามหกเลยนะลูกนะเก้าสามสามเก้าก็ได้เพชรก้าปิงปองเลยนะโดนจิตโดนใจพี่เดมหมุนออกมานะคะโอเคมา เออ
เอาละลูกที่สามนะครับเอาไว้ข้างล่างนะครับ อ่ะเก้าเจ็ดกับศูนย์สาม ลูกที่สามนะครับก็คือเลข
โอ้ย อันนี้อันนี้ก็
หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้า
โอ้มันเรียงเลยพี่เด ดูดิ
นะครับ
เรียงเลยอ่ะนี่นะ งวดที่หกสิบสามเนี่ยหลายคนก็ไม่ยอมดูคลิปเนี่ยก็สไลด์สไลด์ไปแล้วก็จะหาว่าทอฝันไม่ได้เขียนเราเขียนเราเขียนเยอะมากก็เลยก็เลยต้องมีปิงปองให้ดูหมุนสามเลขไงคะงวดที่หกสิบสามออกเก้าเจ็ดหกเจ็ดนะคะแล้วก็ แล้วก็หมุนได้เก้าเจ็ดด้วยนะแล้วก็งวดที่เก้าสิบสามนะออกเก้าศูนย์สามเห็นไหมคะแล้วก็งวดที่สามสิบหกออกหนึ่งเก้าหรือหนึ่งหกล่าง เห็นไหมแล้วงวดที่สามสิบหกก็มีปิงปองโอหกสามอยู่ด้วยเห็นไหมคะ อ่าแคปไปแล้วหนึ่งเก้าแล้วก็หมุนได้นี่ลูกที่สามเรียงเลย โอกาสเป็นไปได้เยอะมาก
เอาล่ะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเดี๋ยวเราดูใบสรุปนะครับว่าสรุปแล้วจะเป็นเลขอะไรนะครับที่เราวิเคราะห์ให้นะครับ
โอ้สวยมากสวยมาก
อ่าอย่าเพิ่งออกนะ
ใช่สวยมาก
เอาล่ะครับ
ชอบหมดเลยทุกเลขเก้าเจ็ดศูนย์สามหนึ่งเก้าแล้วก็
เก้าเจ็ดศูนย์สามหนึ่งเก้าแล้วก็หมุนปิงปองได้
หกสาม
หกสามนะครับ
เออชอบหมดเลยหกสามเก้าสามก็ชอบแล้วเขาไม่ได้ดูวิเคราะห์นะคะ
เอาล่ะ ดูซิ ดูซิว่าวิเคราะห์เนี่ยจะได้เลขอะไรนะครับซึ่งเราก็คาดหวังให้
ไม่รู้
ให้เข้านะครับแล้วเราก็ เลือกเลขมาได้ให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อเราจะได้แบบ
งวดนี้เล็กน้อยกว่างวดที่แล้วเยอะ
จะได้ จะได้ประหยัดเงินในกระเป๋าในการซื้อลอตเตอรี่นะครับ
ใช่ แล้วก็งวดที่แล้วหกกับเก้ามันไม่มาใช่ไหมคะงวดนี้ทอฝันว่าเดี๋ยวหกกับเก้าหกหรือเก้านะหกหรือเก้าตัวใดตัวหนึ่งอาจจะหกทั้งเก้าทั้งหกทั้งเก้าหรืออาจจะมาในงวดนี้เพราะมันเว้นไปงวดหนึ่งเพราะเชื่อว่ามันมาทั้งปีเลยในในตั้งแต่ต้นปีแล้ว
อ่า ครับ ครับ
นะเดี๋ยวส่งท้ายปีอีกสองสามงวดเดี๋ยวก็มาใหม่
และสิ่งที่สำสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับหนึ่งธันวานะครับครั้งนี้นะครับเป็นหวยสัญจรนะครับออกที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็อย่างไรก็ดีนะครับบางบางคนก็มีความเชื่อว่าเออหวยสัญจรอาจจะ
ค่ะ อ่า
เกณฑ์ยากวิเคราะห์ยากหรือหรือเปล่านะครับหรือคนบอกเอ๊ะหวยสัญจรจะมีเก้ามีหกไหมอันนี้ อันนี้ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราตัดสินกันในวันที่หนึ่งตอนสี่โมงเย็นนะเอาละแต่แนวทางของเพจเพชรจ้าเด็กขนมโชคนะครับก็ได้แบบนี้นะครับได้แบบนี้
อ่า มา ไม่ทอฝันชอบแล้วอะจริงๆถ้าไม่วิเคราะห์เลขเกินทอฝันชอบเลยเพราะว่าสามหกหกสามมันคือปี
อืม
อ่ามันคืออายุของน้องเพชรกล้าเพราะน้องเพชรกล้าเกิดปีสองสองห้าสามสอง
อายุ อืม อืม
ถ้าปัจจุบันปีหกแปดแล้วก็อายุสามหกพอดีเลย
ใช่
นะคะ
ครับ
สามหกพอดีเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามเก้าเก้าสามคือเลขของพศที่น้องเพชรกล้าเสียชีวิตด้วยนะคะน้องเกิดปีสองห้าสามสองเสียชีวิตปีสองห้าสามเก้าอายุเจ็ดขวบ นะคะอ่านี่ นะคะคือสามเก้าสามหกมันเป็นปีแรกที่มันมาชนกันเลขเลขอายุกับพศที่ตายอ่ะมันมาชนกันพอดีมันอาจจะต้องมีอะไรเลขอย่างหนึ่งเลขสามหกหกสามมันเลขที่เทวไลยของเราด้วยเทวไลยของน้องเพชรกล้าด้วยก็เลยชอบหมดเลย
อืม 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 อืม
นะจริงๆถ้าไม่ได้คิดเสียตังค์เยอะก็ซื้อแค่สามหกหกสามสามเก้าเก้าสามจบเลยแต่ถ้าเกิดใครงบเยอะซื้อตามนี้อีกนะ
ครับ ครับก็หาซื้อเลขเหล่านี้ได้ตามแผงลอตเตอรี่ทั่วไปหรือซื้อในแอปเป่าตังก็ได้นะครับผมเอาละ
มา อ่ามาเพราะทอฝันอธิษฐานไว้ว่าให้ออกมาเป็นสองตัวล่างคนจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่กันเยอะๆหรือไม่ก็จะเป็นลอตเตอรี่ก็ขอให้เป็นรางวัลที่หนึ่งเลย
เอาละ
นะ
เอาละนะครับ
ตื่นเต้น
และเลขที่วิเคราะห์ได้นะครับ ดังนี้นะครับก็คือเลข
ปึ้
นี่ครับ
ง ไม่ได้มูสาวาปึ้ง
นะครับ
นะคะซูมเข้าไปเลยค่ะหกสามเก้าสามเขียนอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเลขอะไรคะปิงปอง แล้วก็หกเจ็ดเก้าเจ็ดก็คือเป็นเลขปิงปองที่พี่เดย์หมุนสามครั้งใช่ไหมคะเรียงเลยนะทอฝันเรียงเลยนะหกเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเก้าก็คือลูกที่สองที่หมุนออกมาใช่ไหมแล้วก็ศูนย์สามเอ้ยศูนย์สามเป็นลูกที่สองสิแล้วก็ลูกที่สามคือหนึ่งหกหนึ่งเก้าแต่ซอฝันชอบมากกว่าเลยมาเขียนอันดับที่สามนะคะ
ใช่แล้ว ครับ ครับผม
แล้วก็ส่วนหกแปดเก้าแปดมันเป็นเลขแผงของหกสาม หกสามไงเปลี่ยนสามเป็นแปดแล้วก็เปลี่ยนหกเป็นเก้าไงคะ
อ่า ครับ
นะมันแผงซึ่งกันและกัน นะมันแผงซึ่งกันและกันของมันอยู่แล้วนะคะนี่ นี่ เนี่ยเข้าใจไหมคนที่หัดเล่นหวยแนวหกเนี่ยเป็นเก้าได้สามเนี่ยเป็นแปดได้พอฝันเลยมาเขียนเป็นหกแปดเก้าแปดตรงนี้แต่ไม่ได้วงไว้ให้ เพราะมันเป็นพศมันเป็นเลขพศเลยเนาะสองห้าหกแปดมันจะง่ายเกินไปไหม มันออกหรือยังหกแปดเก้าแปดเนี่ยเพิ่งออกไปไม่กี่งวดไม่ใช่หรอ
เพิ่งออกหกแปดเพิ่งออกเก้าแปดไปออกแปดเก้าแปดนะครับ
อ๋อแต่ยังไม่ออกหก
ท้ายรางวัลที่หนึ่งนะ
ยังไม่ออกหกแปดนะ
ใช่แล้ว
ก็ลองไปซื้อดูก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าชอบมากเลยสามวงกลมข้างบนเนี่ยแล้วก็ชอบลองคือศูนย์สามค่ะเพราะว่าเป็นเลขที่สองที่น้องหมุนออกมาศูนย์สามด้วยนะตามนี้เลยนะงวดนี้เขียนน้อยหน่อยขอให้เข้าแล้วกันทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ
อืม ครับผม ครับผมอย่างไรก็ดีนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับ
ทำไม ทำไมจะปิดจบแล้วมาถ่ายก่อนไม่ต้องถาม professional
อ่า professional เลยเหรอ
อ๋อในศาสตร์กูรูตัวเลขงวดที่แล้วพี่เดย์ไม่ได้ส่วนใหญ่อะท้องงวดไหนไม่ได้งวดหน้าพี่เดย์จะกรีด
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นงวดที่แล้วพลาดไปงวดหน้าพี่เดย์กรีดแน่นอนนะเลือกเลยค่ะ
งวดที่ผ่านมาเนี่ย
เห็นด้วยกับทอฝันไหมว่าสามวงกลมข้างบนสวยงามมาก
งวดงวดที่ผ่านมาลืมซื้อวันเกิดอายุตัวเองลืมซื้อสี่สิบห้าอายุสี่สิบห้าอ่าลืมซื้อนะครับเพราะดันไปไปฝันว่าหวยออกสามห้าสองสี่สามห้ากับสองสี่สามห้าอยู่ข้างบนสองสี่อยู่อยู่ข้างล่างเราก็ซื้อแค่นั้นเราเราพ้นซื้อจริงๆถ้าเกิดเราทะแยงจับก็
โอ้สี่ห้าห้าสี่ อายุสี่สิบห้า เออ สามห้าสองสี่มันนำมาไขว้กันก็เป็นห้าสี่ไง เออ พะแยงก็เป็นห้าสี่ได้สามห้ากับสองสี่เขียนอย่างเงี้ยแล้วก็จับคู่แนวดิ่งอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่เอาละเข้างวดนี้นะครับหนึ่งธันวาคม
เห็นด้วยกับทอฝันไหมหรือไม่เห็น
นะ เห็นด้วยกึ่งหนึ่งนะครับเห็นด้วยครึ่งหนึ่งอันนี้ถามถึงความชอบใช่ไหม
อ่ะ ใช่ใช่
ถามถึงความชอบอะเอาตรงๆนะ
คิดว่าหกกับเก้าจะมาไหมงวดเนี้ย
มาเก้าสามคิดว่านะ
ทอฝันเลย จริงเหรอตรงๆเลยนะ
คิดว่ามาเก้าสาม คิดว่ามาเก้าสามเพราะว่าตอนที่อาบน้ำเนี่ยแต่งแต่งตัวอาบน้ำเพื่อก่อนจะมาหมุนปิงปองอ่ะ
คือ ทำไม
ก็เหมือนเหมือนเหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างมามาเล้าใจว่าเป็นเก้าสาม
มาบอกเป็นเสียงกระซิบเป็นเก้าสามก่อนที่เราจะหมุนปิงปองมาเป็นเก้าสามโอ
อ่า ก่อนจะหมุน ก่อนจะหมุนเก้าสามหกสามนี่แหละประมาณนี้
แต่ แต่ไม่ได้หมุนออกมาเป็นเก้าสามนะหมุนมาเป็นหกสามก็เป็นกระดกหัวเองด้วยนะ
อ่า เพราะเก้าสามกับหกสามมันก็คือเลขเดียวกันนั่นแหละครับผม
เออ
อ่าแล้วอีกเลขหนึ่งนะครับที่ ที่ชอบนะครับที่ชอบแล้วก็มันยังไม่มา เท่าไหร่ก็คือเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดนะครับแล้วก็
เออไม่ได้มานานแล้วนะเก้าเจ็ด
ใช่
เออ
แล้วก็ถ้าจะส่งท้ายปีเนี่ยปีหกแปดก็อยากจะอยากจะให้ออกหกแปดบ้างนะ
อืม ใช่ใช่
อันนี้คือสิ่งที่วิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ตามตามตามสิ่งที่ตัวเองคิดว่าน่าจะเป็นนะครับส่วนศูนย์สามเนี่ยก็
อ่า
ก็กันไว้หน่อยเพราะว่ามันลิงก์กับงวดที่มันออกหกศูนย์สาม เก้าศูนย์สามอะไรประมาณประมาณเนี้ยอ่าก็ก็เลยเอ๊ะก็เลย
อ๋อ อ๋อใช่
ยังไม่ตัดเลขนี้นะครับส่วนหนึ่งหกหนึ่งเก้าอันนี้สำหรับผมเนาะสำหรับสำหรับผมอาจจะซื้อลอตเตอรี่กันไว้สักสองใบแต่อันนี้ซื้อสิบใบ อันนี้ซื้อห้าใบ อันนี้ซื้อห้าใบ
สมมติพี่เดย์ชอบหกสามสามหกมาก
เก้าสามเนี่ยเก้าสามหกสามจะซื้อสิบใบในลอตเตอรี่
หกสามสามหกเก้าสามสามเก้า
ใช่ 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 ใช่เพราะว่ามันเป็นลูกที่หมุนปิงปองได้ด้วยแล้วก็
คือ
เรารู้สึกว่าน่าจะมา
สรุปอีกทีหนึ่งพี่เดย์ชอบเลขไหนที่สุดเลขเดียว
เก้าสาม
พูดไปอีกทีสิ
เก้าสาม
พูดไปอีกทีสิ
เก้าสาม
มาแน่นอนค่ะเก้าสามแน่แน่
คิดคิดคิดว่านะคิดว่านะไม่ได้ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่นะแค่ความชอบส่วนตัวนะ
หมุนได้หกสามจะมาเก้าสามเนาะ
อ่าแค่ความชอบส่วนตัวนะแค่ความชอบส่วนตัว
เออมัน มันมาล่าสุดเมื่อไหร่ปีนี้มาหรือยังเก้าสามหกสามเนี่ยคุณคุณนะมาเปล่าวะ
จำไม่ได้แต่ว่าหกสามมันน่าน่าน่าจะออกแล้วเมื่อต้นปี
เบอร์มันจะมาซ้ำไหม
น่าจะออกแล้วหกสามเมื่อต้นเมื่อต้นปี
จะมาซ้ำไหมขอยมานะเพชรก้านะอายุหนูเลยสามสิบหกเนี่ย
อ่า
แล้วบ้านเลขที่สามสิบหกด้วย
อ่า
นะบ้านเทวไลยหนูก็สามสิบหกเออ
ไม่ต้นปีก็กลางปีแหละประมาณนี้แหละรู้สึกว่าออกแล้วแต่เก้าสามเนี่ยคิดว่ายังยังไม่ออกนะครับ
นะขอยมาแล้วกัน นะส่วนปิงปองสามลูกนะ top three อ่ะพี่เดย์ชอบบ้างไหม
อืม
top three เนี่ย
จริงๆเอ่อ
มันก็เขียนมันก็เขียนไปในกระดานแล้วล่ะค่ะ
ชอบ ชอบแค่เก้าเจ็ดนั่นแหละ
ชอบเก้าเจ็ดตัวเดียวเก้าเจ็ดหกเจ็ดกระดกหัวด้วยนะ
ชอบแค่เก้าเจ็ดอืม ใช่ชอบแค่เก้าเจ็ดนั่นแหละ
เออ นะเออเก้าเจ็ดหกเจ็ดก็สวยนะหนึ่งจริงๆอ่ะหนึ่งเก้าหนึ่งเก้ากับเก้าเจ็ดมันก็คือเลขตระกูลเดียวกัน
อ่า
หนึ่งก็เป็นเจ็ดได้หกก็เป็นเก้าเก้าก็เป็นหกได้เนี่ยมันตระกูลเดียวกันเหมือนน้องเขาเน้นเนาะ
อ่า หนึ่งหกหนึ่งเก้าหกเจ็ดเก้าเจ็ดคือคือเลขตระกูลเดียวกัน
เออ เนี่ยเหมือนน้องเขาเน้นหรือเปล่าเหมือนน้องเขาเน้นหรือเปล่า
อืม
เออนะ
อ่า
น้องทอฝันชอบหมดเลยอะงวดนี้ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนจะต้องมาบนมาล่างยังไงก็ไม่รู้นะ จริงๆถ้าเราฝันมีตังค์นะก็จะซื้อครบทุกตัวเลยถ้าเกิดไม่มีตังค์ก็จะซื้อแค่แถวบนแล้วก็ดกหัวไปมาก็เยอะแล้วนะ
<laughs> อ่า
ซื้อแถวบนกระดกหัวด้วยแล้วก็กลับด้วยมันก็หลายตัวแล้ว
อ่า อืม
นะก็ซื้อน้อยๆเนาะถ้าถูกจะได้ถูกเยอะๆนะคะโอเคค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ครับ ครับผม โชคดีนะครับผม